ครับ
ไม่ใช่แล้วใจได้สามห้าไม่ใช่เหรอที่บอกจะออกแล้วกินนะ
หาดปาน ครั้งแรกนะครับผม ทำน้ำครับ น้าหก วันนี้น้าหกน่าจะตื่นเต้นสุดอ่ะ
ไม่ได้ได้ใช้ก่อน
อ๋อเขามีรถแล่นอยู่ตรงนี้
หกนาต้านะครับนาต้า
เรียกว่าเรือโจรสลัด
นี่มีเรือ
ดูตาต้าโดนต้นเรื่องครับ
น้าหกดูต้นเรื่องครับ เดี๋ยวเมียมาดูคลิป
เมื่อวานรวยไปพี่
วันนี้อากาศดีด้วยมันเย็นเฉยวะ จ้าช่วงนี้เจอปลาโดดมั้งป่ะครับ
เมื่อวานนะโดด
เมื่อวานโดดเหรอ
ใช่โดดนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ มีโดดจับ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 แต่ถ้าโดดเป็นฝูงไม่
ยังยังใช่ไหม
ไม่มันยังเรียบไม่พอ มันต้องเรียบจริงๆ
ตัวเนี้ย
ตกปลา
จะรวยหรือเปล่า วันนี้ต้องประเดิมทางสเตนก่อน เพื่อน ป้ายยาเพื่อนก่อน
ติดกองแรกกันนะ
บ้าฮาบอ
อ้าวแต้มแรกมาแล้วรอดแล้ว
เปิดหน้าลอกครับเปิดเปิดหน้าลอก
ไม่ของเหยื่อจีนไอ้เหี้ยตักตะเตนทำไม ไอ้เหี้ยเหยื่อจีน
โอ้เหยื่อทางสเตนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันตัวมันเล็กจังอะครับ
จีนครับ
ตะกั่วจีน
ใช่
หนึ่งสองสาม
เหี้ยเตล่าทำงานแล้วอ่ะตา
รอดแห้วแล้วครับ
สามโลมาแล้ว
ปลาเกี่ยวห่างอยู่นิดเดียวตัวเมื่อกี้นี่
อืม
อ่านไงอ่านไงเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยมันไม่วิ่งวิ่งยังเว้ยอินซีอินซี ฟับอีกฟับสองฟับโจ๊ะครับโจ๊ะกับเปาะอ่าโจ๊ะอยู่ ดอกแล้วยังไงก็กินเชื่อมเส้นๆเลย
อ่าเห็นไหมบอกแล้วหัวเรือ
เฮ้ยทำไมไม่ออกอ่ะปลาสากหรือแข็งหรือเปล่า เหมือนไฟแดงหรือเปล่า หรือปลาสาก มันไม่วิ่งเลยอ่ะ
ใช่
มันแปลงๆอ่ะ
ตอนไปเนี่ย เฮ้ย
แปลงๆเลยอ่ะ
ตอนแล้วกลับไปปลาดอเดียวแล้ว
เยี่ยมาดอลอยมาแล้วแหละ
สากอยู่นะ ก็จะเหมือนตีเล็ก ตีเล็กปะตีเล็กตีเล็ก มากเลยอะไรอินซีและอินซีแน่ๆแล้วอ่าอินซีแต่ทำไมไม่วิ่งวะ
อ้าว
อ้าว
ไอเส้นเมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
อ่า
จะหาเส้นต่อไป
มาอีกแล้ว
อินซีมาเฝ้าอะไรเชือกฟางก็ดี ไอ้ผมอุ้ยใหญ่ตัวเมื่อกี้เปล่า
สายสวยเลยครับ
ที่ผมหยุดหยุดนั่งกินข้าวก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่อยากแย่งตกอะ
ผมจะถามอยู่แล้วสายกินข้าวแล้วแล้วใครจะตัดไม้ผม
เออ
ตั้งใจกินข้าวเลยเดี๋ยวมันกัดของผม อย่าให้เบ็ด
ไฟดีนะด่านไม่เล็กนะ
ถ้าเทียบกับเมื่อวานยังเล็กอยู่ครับ ใหญ่ยังยังลอย โตตัวเมื่อกี้
ตัวกว่าตัวกว่า
โอ้ย ไม่อยากเกี่ยวเนื้อ <laughs> เลยเล็งหัวไว้ สักลูกครับ
เอาเรื่อง
เรียวโก้ครับโตคิวต้า เอ้ย ก็เปลี่ยนทีเดียวตัว
ตัวใหญ่ๆยืนนิดนึงอ่ะหนึ่งสองสาม มาเลยกระเพาะเลย
เต็มคำอะ
ตัวนี้
เรียบร้อย
เหยื่อตัวนี้มันชอบกินแบบอย่างนี้เลยชอบอมแบบ
หิว
ล่าสุดมันอมไหลเขาเงือกออกเงือกเลย
กองเหรอครับ กอง
กอง เรียบร้อย
กลางน้ำมีเชื้อนะ ยาวเลย บอกตัวเองบอกตัวเองนะ
เหมือนจะมีตกขาดเลย
ขาด
โอ้
โอ้ ฝูงไปเลยเลย เออ
เยอะๆลงเลย
เกือบถึงพื้นเหรอ เที่ยงอีกแล้ว
กลางน้ำด้วยเหรอ
ปลานี่ว่า
เออปลาแล้ว
ปลา
ยังไม่ถึงพื้นเลย
เออมันสอย นึกว่าติดกองว่าสายมันหยุดแล้ว ปลานี่เอง ปลาครับ
อ่าได้ปลาแล้ว
ผมว่าติดกองสะบัดแล้วด้วย พี่เห็นว่าผมสะบัดแล้ว
เออ
ผมลงให้ถึงกองเร็วจังวะ
แต่กึกกึกกึกเลยนะ
ปลากิน กินได้ไงวะผมยังคิดว่ากองเลยว่าโอ้โหแม่งดึงอ้าวไอ้สากดึงให้พี่เขาเสร็จแล้ว สากเฉยเลยแสดงว่าไอ้เชื้อหน้าดินน่ะปลาสากครับ
โอ้โหตีที่
อุ้ย
โอ้ย
เดียวกัน โอ้โห โอ้โหตีที่เดียวกัน
ตีหลังเพื่อนเลยอ่ะ
ตายอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่โกรธกันนะ
ปลาสามสี่โลป่ะ ไม่วิ่งสี่ห้าโล โอ้โห ปลาดูเบลอเธอไม่วิ่ง
เฮ้ย
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
แต่ไม่วิ่ง กินยังกินยังไงสากกระดุกกระดุกกระดุก เอ๊ะปลากิน ไม่ทันแล้ว
หันหลังไป
เกี่ยวตามสายอยู่ ไม่มาหรอกแล้ว แล้วเขาก็คือเมื่อวานนะลูกนู้นมันก็กินดุนะ ดุกับลูกเนี้ย แต่ผมเข้าไปแล้วผมก็รู้ว่ามันไม่ดี
โอ้ ย สวย
โอ้
โอ
ยอี้กสักรูปหนึ่งก็ใหญ่กว่าเดิม
เอออยากวิ่ง
ไม่วิ่งปลาบ้าปลาบออะไรกินกระดุกกระดุกกระดุก
โอ้ย ของจริงว่ะเหยื่อจีนนี่ของจริงสัตว์
หนึ่งสองสาม ไป
กูบอกแล้วเหยื่อจีนนี่ของจริง
หนึ่งสองสาม
ตั้งใจกล้าหลงด้วยเหี้ย
ตายได้อุ้ยนี่
อะไร
ตกเล่นๆกี่ตัวแล้วหกแล้วนะ
กูกอเลี้ยวโก้อยู่ตั้งนาน
นี่ถ้าเจเห็นเจอยู่ต่อเนี่ย แต่ถ้าลำเดียวตกง่าย
ใช่เก่งเลย
มันไม่เกะกะไง
แต่ดาวเพื่อนท้อละปะ
เฮ้ยอย่าไปท้อดิ
อุ้ยดูตัวดิ นี่ดูตัวดิครับอุ้ย
อย่าสั่น
เหยื่อจีนไง
คืองวดที่งวดที่แล้ว
ส่ง
เช็คเช็คสลิงเช็คช็อคด้วยนะครับ
มันตัวยาว
ส่งดูโอ
เพราะว่าเพราะว่าได้หลายตัวแล้วฮะต้องเช็คเฮ้ย
ตาเลยตายเลย ตายเลยตายเลย
ใหญ่ด้วย
ไม่ไม่อะไรนะตาตาก็ตอบเลยแหละ
ทำไมเขาได้ไซส์ใหญ่กันวะ
ไง พวกรู้ปลากินวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว พอเรือสองลำจะตกยากกันนะ เอ้ย สี่โลสี่โล
คนเงา
ไซส์ใหญ่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ก็เพิ่งเกี่ยวแล้วก็ตั้งลำเนี่ย แล้วโดนแล้ววะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ใช่ไหมเจกัดแล้ววะ กัดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราตั้งลำใหม่ก่อนเราเลยแล้ว
จะพาเข้าท้ายเรือไว้ตา ป่าไปตกท้ายเรือเลยอยู่ตรงที่มึงนั่งเลยนะ ตรงนั้นเลยตรงมุมเลย นีโมวะ
กระดอก
ต้องมีท้ายเรือ เรือ พักเรือ
โอเค
แต่เขาเขา
เหยื่อมีเหยื่อ
ข้างบนมันจะโตขึ้น
ตัดก่อน กูว่าตัดก่อนเลยดีกว่า นี่กลับแล้วใช่ไหม
ใช่
ได้ตัดเลย
ฟังชั่วโมงครึ่งเลยครับ
สองทางก็ได้ แล้วมันเป็นอย่างไงมันหนีบ
ซ้ายผมบอกว่าเรื่องดีนะ
ไอ้เหี้ยตีตี ตีที่เดียวกันอ่ะ ตีที่เดียวกัน ไม่แดกเลย
ตีก่อนผมด้วยผมตีตา
แต่ตั้งแต่ตกปลาที่นี่ได้อีกสี่เยอะสุดแล้วไอ้เงี้ย แต่ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ไต่มันก็เราก็ได้เหมือนเดิมมาแหละเท่าเท่าเดิม
สองคนละสองตัวสามตัว
เออ ไม่ไต่ไต่ที่นี่แม่งเก่งทุกคนเลยไอ้เงี้ยคนดูแม่งล่อไปสิบสองตัวคนเดียว นี่ยังกลับแล้วมั้ง
เหนื่อยที่บ่ายเลยนะตกคนเดียวสิบกว่าตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
หูกูยังงงเลยสิบสองตัวไปเอาพลังมาจากไหน
โอ้ย เจอตัวใหญ่ตัวเดียวแขนล้าวเลยบอกเลยโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยยกไม่ไหวอ่ะ แม่งยกมือเดียวไม่ได้อ่ะปลา
ไม่ได้ก็ ก็แบบวันที่กูได้ห้าตัวที่นู่นอ่ะ แล้วให้กูยกถ่ายรูปอ่ะกูก็ถ้ากูยกไม่ไหวแขนสั้นเลย
โตขึ้นจัดไอ้เหี้ยเปียกหมดแล้วไอ้เหี้ย
เล็ก